เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน กับ Honda City หนึ่งจุดห้า ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยได้สีขาวมาด้วย Minor Change เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าโครเมียม โลโก้ H แดงตรงกลางตัวใหญ่ตัดหมอกมาให้ คู่หนึ่งด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็ก ไอ สามสิบ ขอบ สิบห้า นิ้ว ยางกับแม็กเบิกใหม่น็อตเลสีน้ำเงินไฟเลี้ยวที่แก้มแล้วนะครับ คันนี้ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็น drum ฝาท้ายเต็มระบบเลย ไฟท้าย Minor Change เรียบร้อย ซี เอ็น จี ตรงรุ่น โลโก้ H แดงตรงกลางตัวใหญ่กล้องมองหลังปลายท่อซิ่งด้วยสีเต็มมาที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้แบ็กมาด้วยคู่หนึ่งวิทยุเดิมจากโรงงานระบบเกียร์ออโต้มี shift lock สามารถจอดแปะได้ เบาะหนังสีกรมนะครับ ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดมาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห เนียนสุดๆเลยเบ้าโช้คซ้ายขวาแก้มซ้ายขวาเดิมสนิทเลยรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเลยมาพร้อมปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ เครื่องเป็นสี่สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า มาพร้อมแบตเตอรี่ Panasonic ด้วยนะครับ ใครมองหารถประหยัดประหยัดไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยเอาไปที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปีอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสิบเก้า บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลนะครับ รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนยังไม่พอ ซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย หนึ่งแสน ประมาณนี้